สวัสดีค่ะนักศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชุดวิชา หกศูนย์หนึ่งสองศูนย์ หลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ในชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ จะเป็นชุดวิชาที่อยู่ในสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นวิชาแกนที่เป็นวิชาแกนบังคับที่นักศึกษาสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ วิชาเอกเศรษฐศาสตร์ และวิชาเอกเศรษฐศาสตร์ธุรกิจต้องเรียนนะคะ ในสำหรับสาขาอื่นๆ อย่างเช่นสาขาวิทยาการจัดการนะคะ ก็มีเป็นวิชาเฉพาะนะคะ ให้ให้ให้บังคับให้เรียนด้วยเช่นกันนะคะ ในบางวิชาเอกนะคะ อย่างเช่นการจัดการนะคะ การจัดการการเงิน หรือการท่องเที่ยว หรือการตลาดนะคะ หรือการบัญชีนะคะ ทีนี้เราลองมารู้จักวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นกันนะคะ ว่ามีคำอธิบายชุดวิชาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ คำอธิบายชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ก็จะพูดถึงความรู้เบื้องต้นทางเศรษฐศาสตร์นะคะ อุปสงค์อุปทานและดุลยภาพของตลาดนะคะ ทางเลือกของผู้บริโภคนะคะ การผลิตและต้นทุนการผลิต ตลาดแข่งขันสมบูรณ์ ตลาดผูกขาดนะคะ ตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาด ตลาดผู้ขายน้อยรายนะคะ แล้วก็ตลาดปัจจัยการผลิตค่ะ แล้วก็ผลตอบแทนปัจจัยการผลิต รวมถึงความล้มเหลวของตลาดนะคะ อันนี้จะเป็นส่วนใน part ที่เป็นเล่มแรกนะคะ ในคำอธิบายชุดวิชาถัดมานะคะ ก็จะมาเรียนถึงรายได้ประชาชาตินะคะ การวัดรายได้ประชาชาติ ส่วนประกอบของรายได้ประชาชาติ การกำหนดรายได้ประชาชาติดุลยภาพนะคะ การคลังนโยบายการคลัง การเงินนโยบายการเงินนะคะ เงินเฟ้อ เงินฝืด การว่างงานนะคะ การค้าระหว่างประเทศ การเงินระหว่างประเทศ และการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทยค่ะ เอ่อ เรารู้จักคำอธิบายชุดวิชาแล้วนะคะ เราก็จะมารู้ว่าในชุดวิชานี้นะคะ มีวัตถุประสงค์ชุดวิชาที่หลังจากที่นักศึกษาได้เรียนแล้วเนี่ย นักศึกษา จะมีความรู้ในด้านใดบ้างนะคะ ในข้อหนึ่งนะคะ ก็คือเพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจแนวแนวในแนวคิดและทฤษฎี เศรษฐศาสตร์จุลภาคนะคะ สอง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจแนวคิดและทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์มหภาคนะคะ สาม เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาทางเศรษฐกิจนะคะ สี่ เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายของรัฐในการแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจนะคะ ห้า เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทยนะคะ หก เพื่อให้สามารถนำแนวคิดและทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์ที่นักศึกษาได้เรียนมาทั้งหมดนะคะ ไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพหรือใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ทั้งหมดก็จะเป็นสิ่งที่ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์คาดหวังจากชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นหลังจากที่นักศึกษาได้เรียนชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นแล้วนะคะ ในเนื้อหาชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ เราจะแบ่งเป็นเล่มที่หนึ่งนะคะ หน่วยที่หนึ่งถึงแปด ก็คือเศรษฐศาสตร์จุลภาคนะคะ ก็คือมาจากคำอธิบายชุดวิชาค่ะ หน่วยที่หนึ่งก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นทางเศรษฐศาสตร์ หน่วยที่สองก็จะเป็นอุปสงค์อุปทานและดุลยภาพของตลาด หน่วยที่สามจะเป็นทางเลือกของผู้บริโภค หน่วยที่สี่ก็เป็นการผลิตและต้นทุนการผลิต หน่วยที่ห้าก็จะเป็นตลาด แข่งขันสมบูรณ์และตลาดผูกขาด หน่วยที่หกจะเป็นตลาดกึ่งแข่งขันกึ่งผูกขาดและตลาดผู้ขายน้อยรายนะคะ ส่วนหน่วยที่เจ็ดจะเป็นตลาดปัจจัยการผลิตและผลตอบแทนปัจจัยการผลิต หน่วยที่แปดจะเป็นความล้มเหลวของตลาด ในหน่วยที่หนึ่งถึงแปดเราก็จะเรียกรวมกันว่าเป็น part ที่เป็นเศรษฐศาสตร์จุลภาคค่ะ สำหรับเล่มที่สองนะคะ ก็จะเป็นหน่วยที่เก้าถึงสิบห้านะคะ ก็จะเป็น part ในส่วนที่เป็นเศรษฐศาสตร์มหภาคนะคะ หน่วยที่เก้าก็จะเป็นรายได้ประชาชาติและการวัดรายได้ประชาชาตินะคะ หน่วยที่สิบก็จะเป็นส่วนประกอบของรายได้ประชาชาติและการกำหนดรายได้ประชาชาติดุลยภาพนะคะ หน่วยที่สิบเอ็ดก็เป็นการคลังและนโยบายการคลัง หน่วยที่สิบสองก็จะเป็นการเงินและนโยบายการเงินนะคะ หน่วยที่สิบสามก็จะเป็นเงินเฟ้อเงินฝืดและการว่างงานนะคะ ซึ่งพูดถึงเสถียรภาพภายในประเทศนะคะ ส่วนหน่วยที่สิบสี่ก็จะเป็นการค้าระหว่างประเทศและการเงินระหว่างประเทศนะคะ ส่วนที่หน่วยที่สิบห้าก็จะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของไทยค่ะ ในชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ จะมีการประเมินผล ก็คือนักศึกษาที่เลือกเรียนชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นก็สามารถเลือกเรียนแผนการเรียนตามความสมัครใจนะคะ ก็คือแผนกหนึ่งหรือกสอง แผนกหนึ่งก็คือจะสอบไล่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนแผนกสองก็จะมีการสอบกลางภาคนะคะ ในหน่วยที่หนึ่งถึงเจ็ดนะคะ แล้วก็ไปสอบไล่ในหน่วยที่แปดถึงสิบห้านะคะ นอกจากนั้นค่ะ ในชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ยังมีการสอนเสริมออนไลน์แบบเก็บคะแนนนะคะ โดยที่นักศึกษา สมัครใจหรือจะไม่สมัครใจที่จะเรียนสอนเสริมออนไลน์แบบเก็บคะแนนก็ได้นะคะ ผ่านระบบ สารสนเทศบริการสอนเสริมตอบรับสอนเสริมแบบเก็บคะแนนออนไลน์ โดยที่นักศึกษาจะต้องไปลงทะเบียนเองนะคะ แต่ถ้านักศึกษาลงทะเบียนผ่านแผนการเรียนกสองก็จะเป็นบังคับให้เรียนการสอนเสริมออนไลน์แบบเก็บคะแนนนะคะ ซึ่งจะมีการสอนเสริมออนไลน์โดยคณาจารย์ของสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ เพื่อให้นักศึกษามีความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาชุดวิชามากยิ่งขึ้นค่ะ ก็จะมีการสอนสองครั้งนะคะ แบ่งหน่วยการสอนค่ะ ตาม part ของเศรษฐศาสตร์จุลภาคครั้งที่หนึ่ง แล้วก็เศรษฐศาสตร์มหภาคครั้งที่สองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ นักศึกษาจะมีการเพิ่มพูนความรู้ในชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นได้อีกนะคะ ก็คือทาง ทางชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นหรือคณะกรรมการบริหารชุดวิชาหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะก็มีการจัดทำการสอนเสริมผ่านอินเทอร์เน็ตหรือที่เราเรียกว่า e-tutorial นะคะและผ่านดาวเทียมนะคะโดยนักศึกษาสามารถเข้าชมรายการออกอากาศทางสถานีวิทยุโทรทัศน์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชหรือที่เราเรียกว่า STOU Channel นะคะและก็อาจจะศึกษาผ่านช่องทางสื่อทางสังคมออนไลน์นะคะก็คือผ่าน YouTube นะคะก็เข้าสามารถคีย์เข้าไปใน YouTube ว่าเป็นหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นก็จะมีรายการทั้ง สิบห้า รายการที่อาจารย์สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์เข้ามาบรรยายในแต่ละหน่วยให้นักศึกษาฟังนะคะ นอกจากนั้นค่ะเราก็สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ก็ไม่ ในไม่ไม่ปล่อยให้นักศึกษาอยู่โดดเดี่ยวตามลำพังนะคะก็คือมีการจัดตั้งรายกลุ่มชุดวิชานะคะในหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นค่ะก็คือให้นักศึกษาเนี่ยได้ใกล้ชิดกับคณาจารย์นะคะโดยเฉพาะครูเนี่ยก็จะเป็นประธานชุดวิชาแล้วก็จะเข้ามาตอบคำถามในสิ่งที่นักศึกษาสงสัยไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือเรื่องการลงทะเบียนหรือเรื่อง เรื่องชุดวิชาต่างๆของชุดวิชาเนื้อหาของหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นค่ะ ก็ในท้ายนี้นะคะก็ ขออวยพรนะคะให้นักศึกษาที่ลงทะเบียนเรียนหรือสนใจที่จะเข้ามาศึกษาเบื้องต้นในหลักเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนะคะ ให้มี ให้ประสบความสำเร็จนะคะและก็โชคดีในการสอบนะคะ ตามที่นักศึกษาตั้งใจไว้ค่ะ